สวัสดีครับส่วนมนพระกิ่งพิีิพินานหา68เป็นครั้งที่66ประจำวันที่5กรกฎาคม2518ันันนี้วันที่5กรกฎาคม2518เป็นวันที่66ข้าพเจ้านายวนชนระปุตทงชัยขอถวายเสยงสวดสาธยายประสูติพระริตรและมนต์ต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจาริยบูชาแด,ด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอที่ของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรละลึกได้ มีสมาธิจดจนะ่อนะครับให้ชน,นใะในบทสวดอย่างตอน,นื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกราบพระจนาตาไตอารังสัมมาสัมพทุทโธพระขวา <c oughs> พุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากาโตพระขวาตาธโมธมังน,มนัมัสาสามิสุปฏิปันโนพระขวโตสาวกสังโฆสัทธนามานิบทที่สองบทบูชาพระพิริพิราชอารังสัมมาส,มสัมพุทโธสุจีรังเปรีนิพโุโต คุเนหิตธะมานูธานิปะระมีหิตจัติสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสรนังโตภูเชมิรัตนตยังธรรมังจารามิโสตินาบทที่สามพุดสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคัตฉันตุเทวดาสัทธามังมุนิราชัสสะสุนันตุสขโมคทังสักเคกเมจรูเปสิริศิขรตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคา,าเมตรุณะคาเนเคหาวัตถุหิเขเต,ต ภูมามาเจยันตเทวาชละธารวิสเมยักขะคันทับพนาคาติดถันตาสันติเจยังมุนิวะระวัจนังสาธโวเมโสนตุธรรมสุวรรณการูอัยัมพัทันตาธรรมสุวรรณการูอัยัมพัทันตาธรรมสุวรรณการูอัยัมพัทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะภาคณามกางนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดไตรสรณะมณะปาทักพุทธังสรานาขชามิธรรมังสรานาขชามิสังฆังสรานาขชามิทุติยมปิพุทธังสรานาขชามิทุติยมปิธรรมังสรานาขชามิทุติยมปิสังฆังสรานาขชามิตติยมปิพุทธังสรานาขชามิตติยมปิธรรมังสรานาขชามิตติยมปิสังฆังสรานาขชามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสรังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรังอัญญังธมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานบทที่7ป็ดสติรัตนปนามคาถาพุทธานมีรัตนพุทธะสรีระจิตตังธรรมานมีรัตนพุทธะวิสุทธิสารังสังฆานมีรัตนพุทธะ สุสิระทิติเอตังเมติละตังรละตตนัตยวหังสัมมาสโม,มสริตาวัตถุวิเศษสะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสะป,ปะวะตังอัศมิตัยามหิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกลางวินาตตะทิตะเรสมะสัมภะเวนะโลเคกะทาจิจจิเรนจัปตุภูตังคาภิระยานุสยยางอติทุตัศสัทถังวินยุหิปันธิตะาชาัเนหิวิชญญะรูบังโลกัมหิเคหิจิกะทันจุปะรพะนิยังเกสันจิสุธุ วิธีตังคุณกายะตายะนาเมหีวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปะสะตังบนะสิสุทธะภาสาทฐานาังปุญญาติกานะมะสมุตตะมะปุญะภูมังทุกขาปมุจฉะมุขะสร้างคาตาังปูชาไรเหสุปัระมังอภิภูชเลยยังนิพานะสจิกริยายุปะนิสัยยะถังสัมมาเกเรสมมาละโสทนะสิทธยาจะสาธุคีอัตถะ ปุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสระดังคภะนิยะมิวตัสมาหิตังติรัตนังสระนังกตมหะลัตตินทิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปะสนะจิตตาตถานุปาริจาริยาสทาราตาจะปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนตินะตสะจักสัทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยัยยมหิปะมานะปูโตโลกุตระพิสมโยนิโย นิยโตสุโคทังตัสโสภะนิสยะจะายายะอยัมปิโหตุวัตุตเยปะริจโตสุปะสา,าทกาโรบทที่8นามกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปะกัตโทสามังวุปโธสุขโตวิมุโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชชนตังวินัยังพุทธังวุรันตังเสรสาณามิโลกัสนาธรรมจะวินัยยะกกันจะตันเตชะสาเตชยะยิสธิโหตุ สพันรายาจวินาสเมตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสิโลกัสสวิสุทธิมะคังเยนญานนิโกธรรม,มะทะรัะธา,ารีสาตาวโคสันติกรโรสุจิตโนธรรม,มวุรันตังเสราสนามามิมโมหะปะภาลังมโมหะปะทาลังอุปะสันตท,ทาหังตันเตสะส,สัตยชสิทธิโหตุสัพันธรารยาจวินาสเมตุสัตธ,ธราาธธธรมะเสนาสุขานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโคจะ สวาวะคาตะธรรมังวิธิตังกรโรติสังฆมวตงต,ตังเซลสารนามามิพุทธานุพุทธังสมะสีระทิถิงตัณเตชสาเตชย,ยัสติโขตุสพันตรายาจวินานเสมตุปทิชาปสวดนโมการอัตตะคาถานโมอาทาโตาสัมมาสัาสามพุทธสเมหิสิโนนโมอุตมะธรรสสมะสภาวะคาตะเสวะเตนิทะนโมม,มหาสังขาสาปิวิสุทธะสีระทิฐิโนมนโมโอมาตายารัตสัรัตนัตตยัสสาธุกานนโมโอมะ กาติตัสสะตัสสะวัตถุตยยสปินโมคาระปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานโมคารานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพทานโมการลาสะเตชนณะปิธีมหิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสกเกสุเวหาติกับิระวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาภิขุสังเขนสัตถิปัญจามาเตหิต ิขูสเตหิตสเเหวะรันเตหิตทัสหิตจะโลกะทาตูหิตเทวตายปุเยนะสนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขูสังคันจะอัตโขจะตุนังสุทาวาสกาิกานางเทวานางเอตาทโหสิอยังโขปัวาสเกสุวิหารติกับอิรัตวตุสเมวะหาวเนมาตาพิขูสังเคนะสัตติปัญจมัตเตหิตพิขูสเตหิตสเพเหวะรานเตหิตทัสหิตจะโลกะทาตูหิตเทวตายะปุเยนะสนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขูสังคันจัก ยาน,นุนะไมยามปิยนินะพระควาตตเตมุตมมะปะสังกะเมยามะอุปะสังกะมิตวาพระพโตสัตวเกปัจเจคาถาภาเสยยาติอรโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมจิตังวาพาหังภาษาเรยาพาสัตวตังวาพา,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 าหังสมินเชยยเอวะเมวะสุทาวาเสสุสทเสทเวสุอันตรหิตาพระพโตปุริโตปัตุหังสุอรโขตาเทวตาพระควรตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาพระพโตสัตวเกอีกมังกาตังอภาสิมาหาสมโยปวานั อาคัตมะหาอิมังธรรมสมัมยังทะกิตายเยว,วะอราชิตะสังคันติอัตโขอราเทวตาวโตสศรษอีอิมังขาดถังอภาสิตัตระพิโคสมาฏะังสุจิตตังอัตโนสุกามาัางสุสาระธิวเนตานิคะเขตวานิตริยานิระขันติปันทิตาติอัตโขอราเทวตาวโตสศรเกีอิมังขาดถังอภาสิเชตวาขีลงังเชตวาปาลีทางอินทขีลังโอหะจ,จัมมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจขุมปตาสธาสุสุนาคาติ อาโขวะปราเทวตาพระโกโตสติเกอีมังค่าถังภาสิเยเคจิภุดตังสรังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอาโขโคะวาพิขูอามันเตศิเยภูเยนะพิขเวทัสสสุโลกะธาตูสุเทวตาสันิปฏิตาหนติตถาคตังศาสนายะพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวเฮสุงตีตามัทานังรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกุปตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสันิปติตาเฮสุงเสรยะธาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคตะมัทนานังฐานโตสมมาสมุทธาเตสมปิพระววนตานังเอตัปรมาเยาวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสรย่ถาปินอย่างเอตัลหิอจิคิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิคิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิคเวเทวกายานังนามามิตังสุนัตสาสักรมนาสิกาโรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติขัวเตพิขูพระวัวโตปัจจสสมพระควาเอตัทโวจะ สิโลกะมนุกขสามิยะถาภูม,มาตทศิตาเยสิตา,า,ตาคิริขปังปะหิตตตาสมหิตาปุถุสีหะวะสันล,ลินาโลมะหังสาวิสัมพุนโนโอทาตะมาราสาสุทธาวิวิปสัสสนะมานาเวลาพิญโยปัญจสเตยัตวาวเนีกะพิละวัฒเวตโตอมัตยิสัทธาสาวะเคสาสานระเตเท,ทวกายาพิกันตาเตวิชนะานาถพิฆโวเตจอาตปรมะกรุงสุตระัสาเะศสานังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสนาทัสนัง อเปเคสัตตะมัทธคุงสหัสสังอาถาสัตตลิงสัตังเอะเคสัสนังอมนุสสนะมัทธสงอเปเคนันตะมัทธคุงที่สาสภาปุตตาหุงตันจัสรพังกับินยยะวะาว่าขีดวานะจักรุมาตะโตมัติยิสัตถาสาวกเทศสัสนีรเตเทวกายายพิกันตาเตพิชานาถาพิคบโวเยวหังคิตแตยิสามิคิระหิอนุปุปปสุสัตตะสาสาวิยาขาภูมักกะปิละปตะวาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสโงมุทัมนาพิกำมุพิคุณังสมิติวงนังฉะสาสาเหมพระตายะขานันตะวันนิ อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสนโมธมนาริกมุงพีขุนังสัพติงวนังสาวตาคิราติสาหัสสายะขานนะนาตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสนโมธมนาริกมุงพีขุนังสัพติงวนังอิเจเตโสรสะสาสายะขานนะนาตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสนโมธมนาริกมุงพีขุนังสัพติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานนะนาตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสนโมธมนาริกมุงพีขุนังสัพติงวนังกุเบโร พินโยนังสตตะสาสัญญะไขานางปายิรุปัสติคุมิโรราชาคไหโกโสปะคัสสมมติงวะนังปุริมันจะที่สังราชตาตะกตัตโทปัสสาสติคันทภานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวโินธานามามตตาลาอิทิมันโตชุติมัโตว,วันนะวันโตยสัสสะสโนมุบถมนาภีกาม,มุงภีคุนังสเมติงวะนัง ทักขิดันจะที่สังราชาวิร um an ุฬหตปัสสาสติกุมภันทานังอธิปติมหาราชายัสสศิโสพุตตาปิตัสสะเพาโวอินทามามาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันทวันโตยัสสสินโมุทมนาพิฆมุงพิคุณังสัมปติงวังปัจิมันจะที่สังราชาวิรุปโขปัสสะสตินะคะนังอธิปติมหาราชายัสสศิโสพุตตาปิตัสสะเพาโวอินทามามาปะลายทิมันโตชุติมันโตวันทวันโตยัสสสินโมุทมนาพิฆมุงพิคุณังสัมปติงวนัง อันจัตติสังราชกาุเบโรตปสาสสติยะขานังอาทิปติมหาราชายะจัติโสปุตตาปิตัสสะพะวุญธนามามาปลายพิมนโตุสุติมันโตว,วันนว,วันโตยะสาสินโนบุธมนาพิกามูพิกขุนังสเปนติงขุนังปุริมาทิสังทัตตโรโทตะขีนเนนะวิรุณเโกปชิเมนะวิรุปโขกุเบโรตรังทิสังจัตตารโตมหาราชาสมันตาจัตตโรท,ทิสาทันทะลมนาอัตถังสุว่าน,นีคาปิละวัฏเบเต,ตสัมายาวนโนทัสสะอังคูจนจัตในการเสาามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทนคามัสเโทจักรินุมันทุนิมันทุจัปานาโทอปะมันโยจะเทวสุโตจะมตาริจิตตเสนโนจัคันทพโนโรลาชาชโนสะโพอคูบัญจเิโคเจวเตมพุรุสียาวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันธภาสหราชุพิโมทมนาพิกามุพิกุนังสมิติงนังอัฐาคูนาพะสานาคาเวสาราสหตัจกากัมพัลสระสะตระอคูปายาคาสหายติภิยมุนาสตัตลัทธาจะออคูนาคายะสเสนโอเอราวันโนมหานาโคโสปะคัสมิติงวัง ยีนะคาราเชสะสาสรันติทิพาธิชาปะิวิสุทธจัคูเวหายะสาเตวณนะมัชาปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตานาะาราชามาสิกสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนาหิวะเจหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมังสุขุทังชิตาวชิระหัตเถระสมุทังสุราเสตาภาตโรวสวเสตอิติมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาบิสมาอสุราธานะเวขาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนมุติสหะ สัตตันจะพระธิปุตตะนังสัเพเพวโรจะนะมกาสนายหิตวะเรียงเสนังราหุพัฒโมปาข้ามขมงสมโยธานิพัฒนเตภิขูนางสัตติงมนังอาป,จาปูจะเทวาปิวีจะเตโชวายโยตระข้มมงวัตุนาวัตุนาเทวาสมุจจะยัสสะสาสะหะ เมตตาคุรุนักายิกาอาคุเทวายัสสสินโนทัศเสตรัสรากายาสัพเพนะนัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวณนตวันโตยัสสสินโนโมทมนาพิกำมุงพิกุุนังสัปติวนังเวณทูจะเทวาสารีจะอาสมาจะทูเวยมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทามงคุปรคิตาสุริยสุปะนิสาเทวาสุริยมาคุปรคิตาณขัตตานิปุรคิตวาอาคุมันทาวราหะกาวสุนังวจุบุเสตโทสะโกปาคัปุรินทโททัศเสตรัสรากายาสัพเพนะนัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติิิมมมมััันนนนนนโโโตตตววะยสสากุง ทาคูสังภูเทวาชลามิคีสิขาฤาติจกาจโรชาจะโอมาปุภะอิภาสโนวรุณาสะธรรมมาจาอาจุดาจาอเนชกาสเลยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสีโนทัศเสเตทะสารกายาสะเพนันตตะวนิโนอิทิมันโตชุดิวันโตวันนาวันโตยะสัสโนโมทมนาอภิคมุงพิขุนังสัมปิึงวังสมานามหาสมานามาลุสามาลุสุตมาคิดทาปะตูสิกาอาคูอาคูมโนปะตูสิกาอถาคูหาริโยเทวาเยจะโรหิตาวัสโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายะสัสโน ท่าเสตเตห์ทรากายาสเพนะนัตตะวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสัสนโนโมทัมานาอภิสามุภิกขุนังสัติวะนังสุกายกรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสะะโอทาตะขยาหะปามุขะอาคูเทวาวิจัขนาสาทามัตตาหารัคชามิสกาจะยัสัสนโนถาไะยังอาคาปิชุโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสตเตห์สศรากายาสเพนะนัตตะวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยัสัสนโนโมทัมานาอภิสามุภิกขุนังสัติวะนัง เคมียาตุสิตายามากัตกาจะยะสัสนุสัมพิตการามาเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมานนรติโนอาคูอัตคุบรณิมิตาทัศเตเตศราคายาสเพนานตตะวันิโนอิทิมันโตชดิมันโตวันนาอันโตยะสัสนุโมธมานาอภิกรรมุงพิขุนางสำจริงวะนางสัตเถเตเทวะนิกายาสเพนานตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันถุงเยจันเยสัทิสาสหะ ปาวุธาชาติมาขี่รังโอคัตินะมนาสวังเะเคโมคัตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุดพระมาประมตโตจะปุตตตอิติมโตสหะสานังกุมารุเตโสจะโสมาขะสเิติงวังสาสะพระมโลกานังมหาพระมาพิธิตติอุปปันปโนชติมันโตพิสมากายโยยะสัสเสโสทะเสรษาอิสระอาคูปเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมชะโตอาคาหาิโตปริวาริโตเตสัสสะเพอปิกันเตสินเทเทเวสุพัมมะเขมารัศยานาปิกามิปัสสะกันะหัสสะมันทิยัง เอธะคณนนัตถะพันธะาราคีนพันธะม,มัตุโวสมาตตาปริวาเรธามาโวปนจิตากโกจินังอิตตตัฏฐามหาเสนโกรณาหาเสน,น,นังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวาาะวานะเพระวังยะถาภุสโกเมโคธนะยังโตสเวชุกโกตาาัานโสปจุทาวติสังกุโตอาศัยยังวเสสต,ตันจะสมพังอภินญยะวะวะคิดวนาจักุมาตะโตว่มัตจะยิสัทธาสาวะเกสาวะเน,นระเตมาลเสนนาภิคันตาเตวิชา,านาตัสภิภู เตจัตตาปามักรุรุงสุรวาพุทธศาสนังวิตาราเขหิปะกวมุงเนสางโรมปิอินชยุงสะเพพิชิตะสังฆามาพยาติตายัสัสโนโมทันติสหายภูเตหิสาวกาเตชะเนสตาติ